ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ด หัวใจสะเทือนไหวแต่สีหน้ามองไม่ออก ความรู้สึกต่างๆพรั่งพรู ให้ข้าบอกพวกเจ้า อย่าคิดว่าข้าโอ้อวดพวกเจ้าเลย ถ้าข้าไม่พูดเกรงว่าข้าจะอึดอัด พูดถึงสามคนปัญญาอ่อนที่บ้าน เรื่องของพวกเขาพูดสามวันสามคืนก็ไม่หมด อาเสียออกจากบ้านไปเรียนหนังสือและเข้าเมืองหลวงเพื่อสอบเข้ารับราชการ เด็กคนนี้แน่วแน่และทะเยอทะยาน แต่เขาไม่เคยลืมครอบครัว ตอนพวกเราหว่านไถเขามากลับมาช่วยพวกเรา ถึงขั้นลางานกลับมา มีคนบอกว่าเขาไม่มีแรงแม้ฆ่าไก่ตัวหนึ่ง แล้วอาเสียยังทำอะไรได้อีก ต่อให้เขาไม่อยู่ที่นี่ก็ยังมีบุตรหลานคนอื่น พวกเราจะไม่คิดถึงเขาหรือ แต่อาเสียมีครอบครัวแล้ว พวกเรารู้ดี ยังมีจือชิว เสี่ยวจินและชิงเหลียน พวกเขาส่งเสียงในบ้านทุกวัน บางครั้งเสียงของพวกเขายังรบกวนข้าในความฝัน จนข้าสะดุ้งตื่น แต่หากไม่มีพวกเขาสามคนอยู่บ้าน ข้าจะต้องเหงาแย่ ทำไมพวกเขาชอบก่อเรื่องทุกวัน เพราะพวกเขาอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านมีความสุข ข้าเรียกพวกเขาว่าตัวตลกสร้างความสุขในบ้าน นี่ต้องขอบคุณพวกเขาแล้ว พวกเขาโตแล้วแต่ยังทำเหมือนเด็ก แต่คนที่พวกเรากังวลมากที่สุดคือเป่าเป้ยและอาชิว พวกเขาจะต้องออกไปสะสางเรื่องนอกบ้าน หากพวกเขาไปท่องเที่ยวก็ไม่เป็นไร เหมือนตอนพวกเขาลอบเข้าไปในซีเหลียงเมื่อสองปีก่อน ไม่มีข่าวจากพวกเขานานถึงครึ่งปี ตอนนั้นข้ากับตาเฒ่านอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลง ต่อให้พวกเขาสองคนมีความสามารถมาก พวกเขาจะต้องกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย แต่พวกเขาไม่ค่อยเล่าเรื่องข้างนอกให้พวกเราฟังเท่าไหร่ ข้าลอบเช็ดน้ำตาลับหลังพวกเขาหลายครั้ง เพราะอะไร เพราะข้าไม่สบายใจที่พวกเขาถูกคนอื่นรังแก พวกเขาต้องอดทนให้คนอื่นดูแคลนและเหยียดหยามอยู่ข้างนอกบ้าน แต่พวกเขาไม่เคยปริปากบอกพวกเราเลย กลัวพวกเราจะเสียใจ เสียงของฮูหยินผู้เฒ่าหลิวดังไปไกล คำพูดฟังแล้วสะเทือนใจไม่ปกปิด คนส่วนใหญ่ได้ยินพวกเขาเงียบงัน นี้เป็นความรักความห่วงใยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เติมเต็มหัวใจที่อ้างว้างและโดดเดี่ยว ช่องว่างที่ขาดหายไป เป็นความรักที่พวกเขาต้องถนอมเอาไว้ ปัญญาอ่อนสามคนตอนพวกเขาอยากทำตัวน่ารำคาญ พวกเขาก็น่ารำคาญจนข้าโมโหนัก แต่ภรรยาของพวกเขาดีมาก วี่เจิง มู่ชิว เสี่ยวโร่ พวกนางมีเหตุผลและนุ่มนวล เสียงสนทนาดังต่อไป แต่ความครื้นเครงในห้องครัวพลันหมดลง คนที่เดินออกมาจากเรือนหลังเปลี่ยนใจ เดินกลับเรือนของตนเอง ความอบอุ่นและความสนุกสนานในบ้านตระกูลหลิวไม่เคยเปลี่ยน หากมีอะไรเปลี่ยนไปจริงๆ ก็เป็นความห่วงหาอาวรณ์ที่ผูกพันพวกเขาไว้แน่นขึ้น ไม่อยากพรากจากไปไหนอีก ชั่วกระพริบตาสิ้นเดือนเจ็ดถึงกำหนดต้องออกเดินทาง ผู้ใหญ่ในบ้านตระกูลหลิวตื่นแต่เช้า ผู้เฒ่าหลิว ฮูหยินผู้เฒ่า หลิวต้าหลิน เฉินซิ่วหลาน หลิวเอ๋อหลิน ตู้เจียน และฉินเซียว ฉินเซียวถูกฮูหยินเตะออกมาจากเรือนหลังใหม่ ขอให้เขามาส่งคนออกเดินทางแทนนาง ฉินเซียวจะต้องกำชับพวกเขาสองสามีภรรยา ให้ดูแลสองโต้น้อย ถ้าสองโต้น้อยกลับมาพวกเขาผอมลง ฮูหยินฉินจะคิดบัญชีกับเฟิ่งชิงปาย หลิวอี้เชิงและเฟิ่งชิงปายตื่นเช้า เดินออกมาจากเรือน พวกเขาอุ้มปาโต้และหงโต้ มีผู้ใหญ่ในบ้านเดินตามมาส่ง พวกเขาสองสามีภรรยา ฟังผู้ใหญ่ในบ้านกำชับหลายเรื่อง รับฟังคำแนะนำต่างๆ พวกเขาพูดย้ำเพื่อให้ตนเองสบายใจ เฟิงโมหานลุกขึ้นมาแต่เช้า เขายืนรออยู่ที่หน้าประตูเรือนหลังก่อนแล้ว เวลานี้เขาเดินตามหลังเฟิงชิงไป แสดงท่าทางออดอ้อน ขุดอุบายน่าสงสารออกมาใช้ เสด็จลุง ในราชสำนักไม่มีเรื่องสำคัญ ไม่ต้องกังวล ไม่ใช่ว่าท่านลุงจือเสียอยู่ที่นั่น ท่านก็เห็นแล้วว่าข้าออกจากวังมาไม่นาน หรือท่านพาข้าไปด้วย ให้ข้าเห็นโลกกว้าง ปาโต้และหงโต้ออกไปเที่ยวตั้งแต่อายุสี่ขวบ ข้าเองก็อายุมากแล้ว หากฮ่องเต้จากประเทศอื่นรู้ พวกเขาจะไม่หัวเราะข้า แต่ข้าไม่กลัวพวกเขาจะหัวเราะเยาะทว่าข้าไม่ควรทำให้เสด็จลุงเสียหน้า ข้าสัญญาว่าจะไม่ก่อเรื่อง ข้าแค่ไปดูเท่านั้น หากราชสำนักมีเรื่องสำคัญ ข้าจะรีบกลับเมืองหลวง แต่เสด็จลุงของเฟิงโมหานเฉยเมย เห็นเช่นนี้ เฟิงโมหานอยากเข้าไปออดอ้อนเสด็จป้า นางใจอ่อนกว่าเสด็จลุง แต่ก่อนฮ่องเต้หนุ่มจะก้าวไปหาหลิวอี้เชิง คอเสื้อของเขาถูกรั้งไว้ เฟิงชิงปายลากตัวฮ่องเต้หนุ่มกลับมา อย่ารบกวนเสด็จป้าของเจ้า ข้าอนุญาตให้เจ้าอยู่ที่นี่อีกสองวัน แล้วเจ้าต้องเดินทางกลับเมืองหลวง เจ้าพักผ่อนนานแล้ว ข้ามาที่นี่ได้สิบวันเท่านั้น คิดว่าสิบวันน้อยเกินไปฝ่าบาท เฟิงโมหานจนคำพูด เขาพลันตัวสั่น เสด็จลุงเรียกเขาฝ่าบาท ฮ่องเต้หนุ่มหวาดหวั่นแทบตาย อีกสองวันข้าจะกลับเมืองหลวง ศีรษะหลุบลงท่าทางห่อเหี่ยว เฟิงโมหานรับปาก เสด็จลุงเข้มงวดขึ้นมา เขาแทบไม่อาจต้านทาน รังสีอำมหิตที่เสด็จลุงมี ไม่อาจฝึกฝนกันง่ายๆในวันหรือสองวัน เฟิงโมหานฝึกฝนตนเองอยู่ในวังมาหลายปี ทว่าเขาไม่อาจต้านทานแววตาเย็นชาของเสด็จลุง แววตาที่ทำให้คนตื่นกลัว แล้วเฟิงโมหานยังทำอะไรได้อีก นอกจากยอมรับชะตากรรมของตนเอง ส่วนหลิวี่เชิงถูกผู้ใหญ่ในบ้านล้อมหน้าล้อมหลัง นางฟังผู้ใหญ่กำชับเรื่องของสองโต้น้อย ไม่ใช่ว่าสองโต้น้อยไม่เคยห่างบ้านไปไหน ทว่าครั้งนี้แตกต่างจากแต่ก่อน ตอนพวกเขาจากบ้านไป พวกเขาเดินทางอยู่ในนานหลิง อยู่ในวังหลวงและตำหนักนานหลิง ซึ่งล้วนเป็นบ้านของตนเอง ทว่าครานี้พวกเขาจะเดินทางไปประเทศอื่น ผู้ใหญ่ในบ้านเป็นห่วงปาโต้ กลัวว่าเขาจะก่อเรื่อง ท่านปู่ทวด ท่านย่าทวด ท่านปู่ฉิน ท่านตา ท่านยาย ไม่ต้องกังวล ข้าจะเชื่อฟังท่านพ่อท่านแม่ตอนข้าอยู่นอกบ้าน พวกท่านไม่ไว้ใจข้า อย่าเห็นว่าข้าอายุน้อย ข้ารู้จักประเมินสถานการณ์ ถ้าข้าพบเรื่องไม่ดี ข้าจะต้องวิ่งหนี มีท่านพ่อไปด้วยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปาโตยื่นพุงของตนเอง ตบอกดังปึกปึก รับปากกับผู้ใหญ่แข็งขัน เด็กชายพูดแทบปากแห้งกว่าจะได้ออกเดินทาง ก่อนจากไปปาโตและหงโตจูงชีชีมากำชับ ชีชี ข้าและหงโตจะออกไปทำธุระข้างนอก ข้าจะออกไปเห็นโลกกว้าง ส่วนเจ้าอยู่บ้าน เชื่อฟังท่านปู่ทวด ท่านย่าทวด รอพวกเรากลับมา ข้ารู้แห่งหนข้างนอกดีแล้ว ข้าจะมารับเจ้าไปเที่ยวด้วยกัน เดินตามรอยความสำเร็จของข้า ชีชี อีกไม่นานพวกเราก็กลับมาแล้ว พอเจ้าโตพอจะมีโอกาสเหมือนพวกเรา หงโตกุมมือเสี่ยวชีชีไว้ นางอธิบายด้วยสีหน้าจริงจัง ข้าจะเขียนจดหมายถึงเจ้า ถ้าเจ้าไม่เข้าใจให้ท่านลุงรอง วงเล็บจือชิว อ่านให้เจ้าฟัง ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่เจ็ดสิบสอง หากพูดถึงความเฉลียวฉลาดและปฏิภาณไหวพริบ หงโต้เทียบได้กับพี่ชายของนาง แต่หากพูดถึงเรื่องเขียนจดหมาย ความจริงตอนนี้หงโต้เขียนได้ไม่กี่คำ ไม่ว่าอย่างไรนางรับปากเสี่ยวชีชีแล้ว นางจะต้องเขียนจดหมายถึงเขาให้ได้ นางจะขอให้พี่ใหญ่เขียน ถ้านางเขียนไม่ได้ เสี่ยวชีชียืนฟังปาโต้หงโต้กำชับและตักเตือนอย่างว่านอนสอนง่าย หงโต้เขย่ามือของเสี่ยวชีชี ปาโต้หงโต้พวกเราต้องออกเดินทางแล้วขึ้นรถม้า รถม้ามาจอดรอนานแล้วเฉียนว่านจินตะโกนบอก มาแล้วท่านลุงจินรอพวกเราด้วย ปาโต้ได้ยินเขาจูงหงโต้ไว้ไม่วายบอกอีก ชีชีจำไว้ พี่ใหญ่บอกเจ้าเมื่อครู่นี้ อยู่บ้านแล้วรอพวกเรากลับมา มือนุ่มนิ่มของหงโต้หลุดจากมือของเสี่ยวชีชี มือผอมเล็กค้างตึงอยู่กลางอากาศ นิ้วมือที่กุมกันไว้รูดนิ้วมือเล็กของหงโต้ ลมเย็นเข้ามาแทนที่ ชีชียืนทึ่มทื่อเขาถูกผู้ใหญ่อุ้มขึ้นมา ไปชีชี พวกเราไปส่งท่านลุงท่านป้า พวกเขาจากไปแล้วอีกสองปีกว่าพวกเขาจะกลับมา เจ้าจะไม่ได้พบหน้าพี่ใหญ่และหงโต้อีกนาน บางทีตอนพวกเขากลับมาเจ้าอาจพูดได้แล้ว เฉินซิ่วหลานอุ้มเสี่ยวชีชี นางรีบเดินออกมาในตาแดงเล็กน้อย แต่นางฝืนเอาไว้ไม่แสดงออก ไม่อยากให้บุตรหลานเป็นกังวล เวลานี้หน้าประตูรั้วของบ้านตระกูลหลิวมีคนมากมาย ยกเว้นฮูหยินฉินที่ไม่อาจออกมาจากอยู่ไฟ ทุกคนออกมาส่งบุตรหลาน ผู้เฒ่าหลิวฮูหยินผู้เฒ่าหลิวหลิวต้าหลินหลิวเออหลินหลิวจือชิวและภรรยาซูชิงเหลียนเฉียนอีผู้เฒ่าจิว เว่ยหงและเว่ยหลันเปิดทางให้รถม้าสีหน้าคล้ายไม่ยินยอมสักเท่าไหร่ ยังมีเพื่อนบ้านออกมายืนส่งพวกเขาบอกลา เฉินซิวหลานอุ้มเสี่ยวชีชีไว้นางเบียดคนอื่นมายืนข้างหน้า นางบอกกับคนบนรถม้าไม่กี่คำแล้วถอยออกมา บุตรหลานในบ้านกำลังจะจากไป พวกเขากำหนดวันเดินทางไว้วันนี้ หากพวกเขารั้งบุตรหลานเอาไว้ย่อมไม่เกิดผลดี พวกเขาจากไปแต่เนิ่นจะได้กลับบ้านเร็วๆปาโตและหงโตมานั่งอยู่บนรถม้าศีรษะเล็กเบียดกันออกมาทางหน้าต่างรถม้าโบกมือหย่อยๆบอกลาทุกคน ไปเถอะเสียงแผ่วเบาสั่งคนขับรถม้า เขากระตุกสายบังเหียน ม้าเตะเท้าเบาๆ รถม้าเคลื่อนไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าม้าเคลื่อนเป็นจังหวะ เสี่ยวชีชียืนอยู่แถวหน้า ในตาสีดำสนิทเฝ้ามองรถม้าห่างไปไกล รถม้าค่อยๆเล็กลงในสายตาของเขา ทันใดนั้นแขนเล็กสลัดจากการเกาะกุมของเฉินซิ่วหลาน เด็กชายวิ่งตามรถม้าไป ชีชี ชีชี ทุกคนร้องลั่น ชีชีกลับมา ชีชีอย่าวิ่งไล่ตามรถม้าเจ้าไล่ตามไม่ทันหรอกกลับมา เวลานี้เองเฉียนว่านจินหดตัวอยู่มุมหนึ่งของรถม้า เขาถอนหายใจ ข้าไม่เคยประสบเหตุการณ์บอกลาเช่นนี้ ข้าแทบไม่อาจทนมอง จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้อีก เฟิงชิงไป ต่อไปข้าจะไม่ห่างจากเจ้าไปไหนอีก ฮะ เจ้าได้ยินหรือไม่ สายไปแล้ว เฟิงชิงไปและฉือเสียนโรเปิดผ้าม่านหน้าต่างพร้อมกัน หันกลับไปมองข้างหลังรถม้าหลี่วี่เฉิงและสองโต้น้อยมองหน้ากัน มองออกไปทางหน้าต่างบ้าง ทันใดนั้นพวกเขาสีหน้าเปลี่ยนไป ชีชี ชีชีวิ่งไล่ตามพวกเรามา ปาโตชี เขาตะโกน เขาเห็นร่างเล็กวิ่งเร็วจี ไล่ตามรถม้าสุดกำลัง เสี่ยวชีชีดูกระจ้อยร่อย แต่เขาวิ่งเร็วนัก ไม่คิดว่าเขาจะมีแรงมากมาย ระหว่างทางเสี่ยวชีชีหกล้มแต่เขาก็รีบลุกขึ้น ไม่ละความพยายาม พวกเขายังเห็นสีหน้าเป็นกังวลของผู้ใหญ่ในบ้าน สุดท้ายเป็นซูชิงเหลียนวิ่งตามมาฉวยร่างของเสี่ยวชีชีไว้ได้ทัน ฮือฮือ หงโต้ร้องไห้ ในตากลมโตวาวฉ่ำ นางมองเสี่ยวชีชีที่ถูกท่านลุงชิงเหลียนอุ้มไว้ หงโต้ไม่เคยเห็นเสี่ยวชีชีดิ้นรนเช่นนี้มาก่อน คล้ายเขาออกแรงเต็มที่ ทว่ารถม้าวิ่งไปไกลพอสมควร หงโต้จึงไม่เห็นว่าเสี่ยวชีชีร้องไห้เงียบๆ น้ำตาไหลจากในตาดำคู่นั้น รถม้าหยุดลง ท่านพ่อ พาชีชี ไปด้วยกัน ดวงหน้าเล็กสีชมพูอาบน้ำตา เด็กหญิงมองบิดามารดาของนาง ท่านพ่อ เฟิงชิงไปรวบบุตรสาวมากอดไว้ เขามองเสี่ยวชีชีด้วยแววตาลุ่มลึก เฟิงชิงไป หลี่วิเฉิงหันมาหาสามี ในตากลมโตของฮูหยินเหมือนบุตรสาวของพวกเขา เจ้ายังลังเลอะไร ถ้าเจ้าไม่อยากพาเข้าไป ข้าจะพาเข้าไปเอง หงโต้ร้องไห้แล้ว ฉินว่านจินนึกโมโห หงโต้พ่อของเจ้าไม่รักเจ้า แต่ลุงรักเจ้า เฟิงชิงปายไม่ทันพูดอะไร เฉียนว่านจินพูดขึ้นเสียก่อน แต่ไหนแต่ไรเฉียนว่านจินไม่เคยเห็นหลี่วิเชิงน้ำตาคลอ ตอนนี้เขามาเห็นหงโต้ร้องไห้ เขาแทบทนไม่ไหว เขาจะต้องให้กำเนิดบุตรชาย รับหงโต้มาเป็นลูกสะใภ้แล้ว เขาจะดูแลและตามใจนาง เฟิงชิงปายเหลือบมองเฉียนว่านจินด้วยแววตาเย็นชา เขายกเท้าถีบเฉียนว่านจินห่างออกไป เว่ยจือนำเขามาขึ้นรถมา โอ้ท่านพ่อดีที่สุด ข้าจะพาชีชีไปท่องใต้หล้าด้วยกัน ปาโต้ประจบบิดาทันที เขายื่นหน้ามาจุมพิตดวงหน้าของบิดา มือเท้าโบกไปมาด้วยความดีใจ มุมปากของเฟิงชิงปายกระตุก เขารวบสารเลวปาโต้หงโต้และฮูหยินมากอดไว้ ฉินว่านจินสะบัดหน้าเขาบิดปาก หันมาซุกซบบนไหล่ของฉือเสียนโร่ พยักพเยิดไปทางสี่คนพ่อแม่ลูกที่นั่งอยู่ในรถม้าด้วยกัน ดู ดูพวกเขา ยังไม่มีสามัญสำนึก หากไม่ใช่ลุงจินกดดันพ่อของพวกเจ้า พวกเจ้าคิดว่าเขาจะยอมตกลงง่ายๆ ข้าอยากให้พวกเจ้าเข้าใจ ว่าไม่มีใครในใต้หล้าใจแข็งเท่าบิดาของเจ้าแล้ว ฉือเสียนโร่กดศีรษะของสามีไว้แนบอก น้ำเสียงจนใจ ให้พวกเขาดีใจบ้างไม่ได้หรือ ข้าบอกกี่ครั้งแล้วว่าข้าไม่อาจรับมือเฟิ่งชิงไป โดยเฉพาะตอนข้าอุ้มท้องบุตรของพวกเรา อย่าลืมความตั้งใจของเจ้าสิ ใจเย็นๆ ได้ ก่อนบุตรชายของข้าเกิดมา ข้าจะสงบปากสงบคำ หน้าที่ของบุตรชายของเขา ต้องทำให้หงโต้ตกหลุมรัก และนำนางแต่งเข้าตระกูลเฉียน เขาจะต้องแน่ใจว่าบุตรชายของเขากำเนิดมาอย่างปลอดภัย ปาโตและหงโตเหลือบมองเฉียนว่านจิน <laughs> เฉียนว่านจินยิ่งโมโห เวลานี้เองเสี่ยวชีชีที่มีในตาแดงถูกยัดเข้ามาในรถม้า เขามีเหงื่อชุ่ม เสื้อผ้ายุ่งเหยิง ชีชี ปาโตและหงโตเข้ามารับเสี่ยวชีชี สวมกอดเสี่ยวชีชีไว้คนละข้าง ชีชี พี่ใหญ่จะพาเจ้าไปเที่ยว เจ้าจะต้องมีความสุขมาก ชีชี ข้าจะพาเจ้าไปดูให้ทั่วใต้หล้า <laughs>